ผมมีแผนเดินทางท่องเที่ยวไปที่จังหวัดระยองครับ แต่ผมไม่ค่อยรู้สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระยองมากนัก ก่อนไปเนี่ยผมก็เปิด Google ค้นหาครับ และก็ได้รู้ว่านอกจากอุตสาหกรรมแล้ว จังหวัดระยองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลที่สีของน้ำทะเลเนี่ยมีความสวยและก็ใสไม่แพ้ทะเลทางภาคใต้ มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เขารวบรวมปลาทะเลหลากหลายชนิดและก็เยอะมากๆเลยครับ เอามาไว้ที่นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็รวมไปถึงปลาฉลามด้วย มีน้ำตกสุดชิลครับที่น้ำใสและก็เย็นสบายมากๆ ซึ่งเราสามารถลงไปแช่น้ำกับฝูงปลาได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเส้นทางธรรมชาติเดินชมทุ่งโปรงทองครับ และผมต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยว่าทุ่งโปรงทองของที่นี่กว้างมากๆ และก็สวยมากๆด้วยล่ะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ กับการ road trip เที่ยวระยองวันเดียวของผม มาดูกันครับ ว่าการ road trip เที่ยวระยองวันเดียวของผมเนี่ย ผมจะแวะเที่ยวได้กี่ที่กับ Trip Talk EP ที่ 20 ระยองที่ไม่ได้มีดีแค่ทะเลครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะครับ และตอนนี้ผมเข้าเขตของจังหวัดระยองมาแล้ว โดยตลอดทั้งทางเนี่ยที่ผมขับรถมาเนี่ยฝนมันก็ตกมาตลอดทั้งทางนะครับ แต่ว่ามันตกเบาๆนะครับ ไม่ได้ตกแรงอะไร แล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตี 5:30ซึ่งสาเหตุที่ผมต้องมาที่นี่ตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยก็เนื่องมาจากสัก 2-3 วันก่อนเนี่ยผมรู้ตัวว่าผมมีเวลาว่างอยู่1วันนะครับ แล้วก็อยากจะมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายคลิปให้กับคุณผู้ชมดู โดยโจทย์ของผมเนี่ยก็คือเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนัก แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ผมแวะเที่ยวได้หลายๆที่ภายในวันเดียว และจากที่ผมค้นหาข้อมูลมาเนี่ย ก็พบว่าจังหวัดระยองเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ผมที่สุดแล้ว ก็เนื่องมาจากว่าจังหวัดระยองเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่าการที่ผมมาถึงที่นี่ตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยภายในวันนี้ผมน่าจะแวะเที่ยวได้หลายที่พอสมควรเลยทีเดียว ใช่แล้วล่ะครับ จากแผนการที่ผมวางไว้แบบคร่าวๆเนี่ยก็คือผมจะออกจากกรุงเทพในเวลาตี 3กว่าๆนะครับ แล้วก็จะมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแรกของจังหวัดระยองเนี่ยในเวลา6 โมงเช้าโดยประมาณครับ โดยจุดหมายหลักๆที่ผมวางไว้เนี่ยก็คืออำเภอนิคมพัฒนาอำเภอบ้านค่ายอำเภอเมืองระยอง แล้วก็อำเภอแกลงนั่นเองครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะครับ ผม น่าจะมาถึง ไวไปหน่อย และนี่ก็เป็นการมาไหว้พระที่ไวที่สุดสำหรับผม ครั้งหนึ่ง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ โชคดีนะครับที่ทางวัดเขาเปิดประตูไว้แล้ว ผมก็เลยสามารถขับรถเข้ามาจอดแล้วก็เข้ามาไหว้พระได้ครับ วัดที่ผมมามีชื่อว่าวัดละหารไร่ครับ โดยวัดแห่งนี้ผมคิดว่าน่าจะมีชื่อเสียงมากที่สุดและของจังหวัดระยอง ซึ่งก็อาจเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่ทิมนี่แหละครับ จึงทำให้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวและก็คนในพื้นที่ ให้แวะเวียนกันมากราบไหว้บูชากันอยู่ไม่ได้ขาด หลวงปู่ทิมท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังครับ และถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานหลายปีแล้วก็ตาม แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ยังคงมีเยอะอยู่ครับ โดยในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลพระเครื่องเอาไว้หลายรุ่นเลยทีเดียวละครับ ซึ่งในบางรุ่นก็เป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดาเซียนพระแล้วก็นักสะสมพระเครื่องมากๆเลยละครับ และแต่ละองค์ที่ผมยกตัวอย่างเอามาให้ดูเนี่ย ราคาเช่าบูชาแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ และในบางองค์ก็มีเรื่องเล่าขานสุดอัศจรรย์ที่ถูกเล่าต่อๆกันมาด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือพระกิ่งชินบัญชรตัดสายรุ้งขาดนี่แหละครับ โดยเรื่องมีอยู่ว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งครับได้รับพระรุ่นนี้ไป แล้วก็ไปทำการอธิษฐานขอกับองค์พระนะครับว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยขอให้สามารถตัดสายรุ้งให้ขาดได้ และหลังจากที่เสร็จสิ้นคำอธิษฐานก็นำมือที่มีองค์พระอยู่ตวัดปัดไปที่สายรุ้งนะครับ และก็ปรากฏว่าสายรุ้งก็หายไปทันทีเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการเชื่อกันด้วยนะครับ เขาเล่าต่อๆกันมาครับ และเชื่อกันไหมครับ พระกิ่งชินบัญชรรุ่นที่เป็นเนื้อทองคำเนี่ยราคาเช่าบูชาจะอยู่ที่องค์ละ30 กว่าล้านบาทเลยละครับ โดยส่วนตัวผมไม่ใช่คนชอบสะสมพระเครื่องมากเท่าไหร่นัก แต่ชอบเที่ยววัดไหว้พระมากกว่าครับ ซึ่งที่ผมแวะมาที่นี่เป็นที่แรกเนี่ยก็เพราะอยากจะมาไหว้พระขอพรให้โชคดีและก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับ เอาจริงๆผมก็รู้ตัวดีนะครับ ว่าการจะเดินทางไปไหนให้ปลอดภัยเนี่ยก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท แต่การที่เรามีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่เนี่ยสำหรับผมมันก็จะอุ่นใจและก็สบายใจกว่ามากๆเลยแหละครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางออกจากวัดแล้วล่ะครับ และในสถานที่ต่อไปผมจะพาไปสูดอากาศยามเช้าที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายในอำเภอปลวกแดงกันครับ โดยในตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าอ่างเก็บน้ำดอกกรายอยู่ในอำเภอนิคมพัฒนา แต่จริงๆแล้วอยู่ในอำเภอปลวกแดงนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมเข้าใจผิดเนี่ยก็เพราะมันเป็นพื้นที่ติดต่อกันนั่นเองนะครับ ที่นี่ก็คือศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริครับ โดยอ่างเก็บน้ำดอกกายจะอยู่ทางด้านหลัง เดินเข้าไปหน่อยเดียวเท่านั้นเองนะครับ ที่นี่เขาจัดงานกันบ่อยนะครับ มีตลาดโอท็อปบ้าง มีงานแสดงดอกไม้บ้าง จัดงานแต่ละทีเนี่ยคนก็จะเยอะมากๆเลยแหละครับ หาที่จอดรถกันลำบากว้าวุ่นเลย แต่ในวันปกติที่ไม่มีงานที่นี่ก็จะเงียบสงบแล้วก็อากาศดีมากๆเลยครับ โดยเฉพาะตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆ ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะนิยมมาออกกำลังกายกันที่นี่แหละครับ เดินมาถึงแล้วล่ะครับ อ่างเก็บน้ำดอกกราย ที่นี่ผมจะถือว่าเป็นสถานที่อเนกประสงค์มากๆที่หนึ่งเลยแหละครับ ก็เพราะว่านอกจากที่นี่จะถูกจัดงานอยู่บ่อยๆแล้ว เป็นที่ออกกำลังกายของคนในพื้นที่ ที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ บางคนเขาก็มาตกปลากันครับ บางคนเขาก็มาลงเล่นน้ำกันที่นี่ ส่วนบริเวณรอบๆอ่างตอนกลางคืนเนี่ย ก็ยังสามารถมากางเต็นท์นอนกันได้อีกด้วยล่ะครับ อากาศตอนเช้าของที่นี่ดีจริงๆครับ ผมรู้สึกสดชื่นแล้วก็หายเหนื่อยขึ้นมาทันทีเลยครับ หลังจากที่ขับรถมาเป็นเวลานาน และมันก็ทำให้ผมอยากจะออกเดินทางค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนี้ต่อไปทันทีแล้วล่ะครับ สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดระยอง อ่างเก็บน้ำดอกกรายเป็นสถานที่ที่ผมอยากจะแนะนำครับ ที่นี่มีร้านกาแฟครับ มีสวนดอกไม้ให้สามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปกันได้ และบรรยากาศดีๆของที่นี่ จะทำให้คุณชอบที่นี่เหมือนกับผมในตอนนี้นั่นเองล่ะครับ ผมขับรถเข้ามาหาอะไรกินรองท้องในตัวเมืองระยองครับ และหลังจากที่ผมกินโจ๊กชามนี้หมด ผมจะพาไปชมชายหาดที่หนึ่งครับ อยู่ในตัวเมืองระยองนี่แหละ ซึ่งจะเป็นชายหาดที่สวยมากๆ แต่ก็จะแฝงไปด้วยอันตรายครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่หาดแสงจันทร์นะครับ หรือคนท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าหาด PMY ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เรียกชื่อกันมาจากสี่แยก PMY ที่ผมผ่านมาทางด้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าตามความคิดของผม ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ และถ้าถามคนแถวนี้ว่าหาดแสงจันทร์กับหาด PMY ไปทางไหน ก่อนที่เขาจะบอกทางเราเขาก็จะบอกเราก่อนว่า มันก็คือที่ที่เดียวกันนั่นเองแหละครับ ส่วนสี่แยกทางด้านหน้า ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย เขาจะเรียกกันว่าถนนสายล่างครับ ซึ่งถนนสายนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านเหล้าผับบาร์สปาโรงแรมประมาณเนี้ยครับ ถ้าใครชอบเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืน ก็ลองแวะมาเที่ยวกันได้ครับ ถ้าขับรถมาจนถึงรูปปั้นของนางผีเสื้อสมุทรแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าเราขับมาถึงหาดแสงจันทร์แล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาที่จอดรถก่อนครับ แล้วจะลงไปถ่ายบรรยากาศสวยๆของชายหาดแห่งนี้ให้ได้ดูกันครับ นี่ป้าย คลื่นลมแรงอันตรายห้ามลงเล่นน้ำ ถ้าจะดูจากบรรยากาศที่สงบเงียบบวกกับเสียงคลื่นทะเลเบาๆในตอนนี้มันก็อาจจะดูขัดแย้งกับป้ายเตือนใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็อย่าได้ประมาทหาดแสงจันทร์แห่งนี้เป็นอันขาดครับเพราะที่นี่มีคนลงเล่นน้ำและก็เสียชีวิตกันอยู่ทุกปีเลยครับโดยบริเวณนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3หาดนะครับ ตรงนี้เรียกว่าหาดแสงจันทร์นะครับ ถัดเข้าไปทางด้านนู้นน่ะ จะเป็นหาดสุชาดา แล้วก็ถ้าไปทางด้านเนี้ย จะเป็นหาดแหลมเจริญ ใช่แล้วล่ะครับซึ่งในทุกๆหาดก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งแนวเลยนะครับโดยการวางหินกั้นคลื่นเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองแหละครับ อ้าวแล้วทำไมถึงต้องมีหินกั้นคลื่นล่ะก็เพราะว่าคลื่นลมของที่นี่มันแรงจริงๆเหมือนที่ป้ายเขาเตือนไว้เลยครับโดยเฉพาะหน้ามรสุมถ้าไม่เอาหินมากั้นไว้คลื่นมันจะเข้ามาซัดเซาะชายฝั่งและก็กินพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆนั่นเองล่ะครับ ส่วนสาเหตุที่คนลงมาเล่นน้ำและก็เสียชีวิตที่หาดแสงจันทร์มันก็เป็นเพราะว่าเวลาที่คลื่นมันซัดชายฝั่งแรงๆเนี่ยเวลามันดูดกลับมันจะดูดกลับแรงเช่นเดียวกันครับและขณะที่เราว่ายน้ำอยู่มันจะดูดตัวเราให้ออกห่างจากชายฝั่งไปเรื่อยๆนะครับและเวลาเราว่ายน้ำกลับมันก็จะเหมือนกับเราว่ายทวนน้ำนั่นแหละครับและส่วนใหญ่ก็จะหมดแรงก่อนแล้วก็จมน้ำนั่นเองแหละครับ ซึ่งในปรากฏการณ์แบบนี้เขาจะเรียกกันว่าคลื่นดูดครับหรือในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกกันว่า rip current นั่นเองแหละครับ และถึงแม้ว่าที่นี่จะมีคนลงเล่นน้ำและก็เสียชีวิตกันอยู่ทุกปีแต่ด้วยทัศนียภาพที่สวยงามของหาดแสงจันทร์มันก็ยังทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของตัวเมืองระยองอยู่ครับ โดยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเขาก็จะมีป้ายเตือนและก็กฎกติกาอยู่ครับซึ่งถ้าเราผู้ไปเยือนทำตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดแล้วเนี่ยความสูญเสียต่างๆมันจะย่อมไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปที่ผมวางแผนไว้แบบคร่าวๆเนี่ยก็คือหลังจากที่ผมออกจากหาดแสงจันทร์แล้วเนี่ยผมก็จะขับรถขึ้นไปเที่ยวแถวๆเขาชะเมาแถวๆแกลงนู่นเลยนะครับแล้วก็จะขับรถแวะเที่ยวย้อนกลับลงมาเรื่อยๆจนมืดนั่นแหละครับ ที่นี่ก็คือน้ำตกเขาชะเมาครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจังหวัดระยองเนี่ยนอกจากจะมีทะเลที่สวยแล้วก็ยังมีน้ำตกที่สวยมากๆอยู่อีกด้วยแหละครับ โดยน้ำตกเขาชะเมาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ชั้นนะครับซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปแต่ณขณะที่ผมเดินอยู่เนี่ยฝนมันก็เพิ่งหยุดตกใหม่ๆเลยนะครับทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เตือนเชิงห้ามนะครับว่าหลังจากที่ฝนตกใหม่ๆเนี่ยอย่าเดินขึ้นไปชั้นที่สูงกันมากนักเพราะว่าพื้นมันลื่นนะครับเดี๋ยวจะได้รับอุบัติเหตุกัน ผมก็เลยตัดสินใจจะขึ้นไปแค่ชั้นที่2ก็พอครับซึ่งจะเป็นชั้นไฮไลท์มีชื่อเรียกว่าวังมัจฉาครับ น้ำใสและก็ไม่ได้ไหลแรงมากครับ เป็นน้ำตกชิวๆแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีฝูงปลาอยู่มากมายเลยนะครับ โดยเราสามารถลงไปเล่นน้ำแล้วก็ให้อาหารปลาได้ด้วยล่ะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วผมอยากลงเล่นน้ำมากๆเลยครับ แต่ติดอยู่ที่ผมไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ต้องแวะไปอีกหลายที่ด้วย ออกจากที่นี่แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวแถวๆอำเภอแกลงกันบ้างครับ สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าทุ่งโปรงทองปากน้ำประแสครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ โดยเขาจะทำสะพานไม้ให้เราเดินเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของป่าชายเลนครับ ซึ่งตลอดทั้งทางก็จะเต็มไปด้วยต้นโกงกาง ไม้ป่าชายเลนต่างๆ แต่ที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ก็คือต้นโปรงครับ ซึ่งต้นโปรงของที่นี่จะขึ้นหนาแน่นและก็อยู่เต็มพื้นที่กว่า 6,000 ไร่เลยนะครับ ก็คือมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวละครับ โดยเจ้าต้นโปรงเนี่ยใบมันจะมีลักษณะเป็นสีเขียวสะท้อนนะครับ เวลาที่มีแสงแดดส่องลงมา ที่นี่ก็เลยได้ชื่อมาว่าทุ่งโปรงทองนั่นเองแหละครับ ที่นี่สวยมากๆนะครับ แล้วก็อากาศดีด้วย ใครขับรถผ่านไปผ่านมาแถวๆอำเภอแกลง อย่าลืมแวะมาเที่ยวทุ่งโปรงทองกันนะครับ และออกจากที่นี่แล้วผมจะไปแวะเที่ยวที่ไหนอีก ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ผมขับรถย้อนกลับลงมาแล้วล่ะครับ และที่ที่ผมอยู่ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยอง ตั้งอยู่ที่ตำบลเพ อำเภอเมืองระยองครับ โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะตั้งอยู่ไม่ได้ไกลกันกับท่าเรือมากนะครับ ซึ่งจะเป็นท่าเรือที่ขึ้นไปเกาะเสม็ดนั่นแหละครับ ในส่วนของตัวพิพิธภัณฑ์เขาก็เปิดทุกวันนะครับ เปิดเวลา 10 โมงเช้า ปิด 4 โมงเย็นครับ ส่วนค่าบัตรเนี่ยก็ถูกมากๆ ผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เขาก็ได้รวบรวมสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดเลยครับ เอามาไว้ที่นี่ และก็เยอะมากๆเลยครับโดยเฉพาะปลา โดยปลาแต่ละชนิดที่เขานำมาจัดใส่ตู้โชว์เนี่ย มันก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันออกไปนะครับ และบางภาชนะที่นำปลามาใส่เนี่ย มันก็ช่างแปลกตาและก็สวยงามมากๆครับ ที่นี่มีปลาเยอะและก็หลากหลายชนิดมากๆครับ ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ปลานะครับ โดยนักท่องเที่ยวเขาก็จะนิยมมาถ่ายรูปกันตรงบริเวณนี้แหละครับ เข้ามาในนี้บอกเลยครับว่าเพลินมาก ผมลืมเวลาไปเลยครับเหมือนกับเราอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับ แล้วก็มองฝูงปลาว่ายผ่านไปว่ายผ่านมา มันเพลินจนหัวสมองไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ โดยสถานที่แบบนี้กับราคาบัตรแค่ 30 บาท ผมไม่เสียดายเลยครับ มันคุ้มค่ามากๆ และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมอยากจะแนะนำให้มาสัมผัสบรรยากาศกันดูสักครั้งครับ ผมเชื่อนะครับว่ามาเที่ยวที่เนี่ยคุณจะได้รอยยิ้มและก็ความทรงจำดีๆกลับไปกันทุกคนแน่นอนครับ ออกจากที่นี่แล้วไปหาที่เที่ยวกันต่อครับ ขับรถถัดออกมาหน่อยครับ ก็จะมาเจอกับตลาดเทศบาลบ้านเพ ซึ่งตลาดแห่งนี้ผมจะเรียกว่าเป็นตลาดขายของฝากกันแล้วกันครับ โดยสินค้าภายในตลาดก็จะเป็นจำพวกปลาหมึกแห้ง ปลาเส้น ปลาย่าง ทุเรียนทอด ทุเรียนกวนประมาณนี้ครับ ซึ่งจะเป็นสินค้าที่นิยมซื้อกลับไปเป็นของฝากกันนะครับ และหลายๆร้านก็ขายของเหมือนๆกันเลยครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยมีความสามารถที่จะต่อรองกับร้านไหนได้ก็ซื้อร้านนั้นเลยครับ ส่วนตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมน่าจะแวะเที่ยวได้อีกสัก 2 ที่ครับ ก่อนที่จะมืดซะก่อน เดี๋ยวออกจากตลาดแห่งนี้แล้วเราไปเที่ยวกันต่อครับ ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดครับ ซึ่งที่ผมเลือกมาที่นี่ก็เพราะว่าอยากจะมาชมน้ำทะเลสีฟ้าสวยๆของที่นี่ครับ โดยที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเนี่ย ถ้าวันไหนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส น้ำทะเลก็จะเป็นสีฟ้าครามสวยและก็ใสมากๆครับ ซึ่งผมก็อาจจะพูดได้ว่าน้ำทะเลมีความสวยและก็ใสไม่แพ้ทะเลอันดามันทางภาคใต้เลยแหละครับ และตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนิดๆแล้วนะครับ แดดจะไม่ค่อยร้อนแล้ว ซึ่งผมคิดว่าบรรยากาศของที่เนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้ แล้วก็ตอนเช้าๆเนี่ยจะดีที่สุดแล้วล่ะครับ ค่าเข้าอุทยานอยู่ที่ผู้ใหญ่คนละ 40 บาท เด็ก 20 บาทครับ ที่นี่สามารถมากางเต็นท์นอนกันได้ด้วยนะครับ โดยทางอุทยานเขาก็มีเต็นท์ให้เช่าราคา 150 บาทครับ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติรอบๆเขาแหลมหญ้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสกายวอล์กด้วยนะครับ บรรยากาศของที่นี่ดีจริงๆครับ ถ้ามีเวลามากพอผมก็อยากจะมากางเต็นท์นอนดูสักคืนครับ และทั้งหมดนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าครับ สถานที่ที่ผมอยากจะแนะนำให้มาเที่ยวกันดูสักครั้งครับ ออกจากที่นี่แล้วไปแวะเที่ยวกันอีกสักที่ครับ สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าลานหินขาวครับ เป็นแหล่งพักผ่อนและก็จุดชมวิวสวยๆนะครับ ตั้งอยู่บริเวณหาดแม่ลำพึงครับ โดยบริเวณชายหาดก็จะมีก้อนหินน้อยใหญ่เรียงรายกัน จนเกิดเป็นวิวที่สวยงามนะครับ และลานหินขาวเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่นิยมมาถ่ายรูปแต่งงานกันด้วยล่ะครับ ก้อนหินพวกนี้มีความแปลกตาและก็สวยงามสำหรับผมมากๆเลยครับ และในหัวของผม ผมคิดอยู่แค่ว่าผมโชคดีมากๆเลยครับ ที่ตัดสินใจมาเที่ยวที่จังหวัดระยองในวันนี้ เพราะทุกๆสถานที่ที่ผมไปมาในวันนี้ผมรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจกับมันทุกๆที่เลยครับ โดยในประเทศไทยของเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งในช่วงชีวิตของผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวได้ทั่วไหม แต่ผมก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ว่าจะไปจิบกาแฟกับทุกๆสถานที่ให้ได้เยอะที่สุดครับ และก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวดีๆ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นสตอรี่ให้กับชีวิต ก่อนที่ผมจะหมดอายุขัยไปนั่นเองแหละครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ